ขั้นตอนการจองคิวไปถ่ายใบขับขี่ผ่านแอป ดี แอล ที Smart Q อันดับแรก เราต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ แต่ในกรณีที่ลงทะเบียนแล้วเราก็เข้าสู่ระบบ แต่อันนี้ผมลงทะเบียนแล้วนะ จะขอข้ามไปขั้นตอนเข้าสู่ระบบเลยก็คือ ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ เสร็จแล้วก็กดเข้าสู่ระบบ พอมาถึงหน้านี้อันดับต่อไปเราเลือกขนส่งที่เราจะไปถ่ายบัตรนะครับ ผมจะเลือกเป็นชัยภูมิ ชัยภูมิก็พิมพ์ชัยภูมิไปเลยไม่ต้องใส่สำนักงานนะครับ เลือกชัยภูมิเสร็จแล้วเลือกงานใบอนุญาต เลือกงานใบอนุญาตเสร็จแล้วก็เลือกใบอนุญาตขับรถส่วนบุคคลอันแรกเลย แล้วก็ถ้าทำจากโรงเรียนจะเป็นหนังสือรับรองผ่านการอบรมจากโรงเรียนสอนขับรถ ก็เลือกอันที่สาม เสร็จแล้วเลือกประเภทรถที่เราเรียนนะครับ สมมุติว่าเลือก สมมุติว่าเราเรียนรถจักรยานยนต์เราก็เลือกรถจักรยานยนต์ ถ้าเรียนรถยนต์ก็เลือกรถยนต์ แต่ถ้าเรียนทั้งสองอันและพร้อมที่จะไปถ่ายบัตรพร้อมกันก็เลือกรถยนต์และรถจักรยานยนต์นะ แต่อันนี้จะสมมุติก่อนผมจะเลือกเป็นรถยนต์นะครับ แล้วก็กรณีที่เราทำใหม่ให้ติ๊กข้างล่างสุดตรงนี้ เพราะว่าใช้หนังสือรับรองจากการอบรมนะครับ แล้วก็ยืนยัน ทีนี้เลือกหลักสูตร หลักสูตรผ่านการอบรมจากทางโรงเรียนจะเป็นหนังสือรับรองผ่านการอบรม สิบห้า ชั่วโมง ก็เลือก สิบห้า ชั่วโมง แล้วจะเด้งมาหน้านี้ หน้านี้จะเป็นเดือน แล้วก็วันที่เต็มวันที่ว่างนะครับ ตัวหนังสือสีเขียวจะเป็นวันวันที่ว่างสามารถจองคิวได้ สมมติว่าเลือกเร็วสุดก็คือวันที่ สิบเอ็ด กดเลือก สิบเอ็ด เสร็จแล้วต้องเลือกเวลาระหว่าง สิบโมงกับบ่ายสองกับ สิบสี่ นาฬิกานะครับ จะเลือกเป็น สิบสี่ นาฬิกา แล้วก็กดรับทราบ วัน วันที่ สิบเอ็ด นะครับ วันที่ สิบเอ็ด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ว่างอยู่ สี่ คิว ก็เลือกยืนยันการจอง ยอมรับ รับทราบ แล้วก็กากบาทออก แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ หน้านี้ก็คือหน้าที่เราจองคิวเสร็จแล้ว ให้กดบันทึกรูปตรงข้างบาร์โค้ดตรงนี้ ก็จะบันทึกรูปหรือไม่ก็แคปหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกคิวไว้ในโทรศัพท์เนาะ เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ